วันนี้นิจะทำไก่ทอดน้ำปลา ส่วนผสม3อย่าง ทำกินเองง่ายๆ มีน้ำปลาพริกป่น แล้วก็แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบใช้ของอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เราชอบเลย ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าใช้มือต้องอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ คลุกเคล้าเข้าไปเลย คลุกคุเลคุเลเข้าไปจนเนียน เสร็จแล้วเราก็เตรียมลงกระทะทอดได้เลย ทอดจนเหลืองกรอบกลับไปกลับมาระวังน้ำมันกระเด็นใส่มือนะจ๊ะ <laughs> มันร้อน จนเหลืองกรอบหอม ไฟไม่ต้องแรงมาก ไม่งั้นมันไหม้ เสร็จแล้วก็จะออกมาสีเหลืองกรอบ หอมน่ากิน นี่ก็จะใส่กระเทียมเจียวและหอมเจียวสำเร็จรูปหาซื้อได้ตามท้องตลาด ชอบเยอะก็ใส่เข้าไปเลยจ้า หอมน่ากินไก่ทอดน้ำปลาสูตรทำกินเองนะจ๊ะ ใครทำก็ใครทำ